สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มาแล้วออกมาฮอดต่างจังหวัดแล้วค่ะพี่น้องคะ ปาสิพาตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องใกล้ริมน้ำริมทะเลมาเมืองสถานที่ท่องเที่ยวของสวีเดนสวีเดนอีกแห่งหนึ่งค่ะพี่น้อง สิไปไอเมืองอันสติงเมืองซูนค่ะ มาฮอดมาถึงเมืองสติงเมืองซูนแล้วสิไปเชิญค่ะพี่น้องค่ะ อืมค่ะพี่น้อง ไหนโอ้
Ja, vi måste stanna.
อ่า
Först.
ค่ะพี่น้องสิไปเชิญสิไปเชิญ <laughs> เชิญค่ะนี่โรงแรมค่ะพี่น้องค่ะ มาฟังทางนี้ก็น้ำทะเลค่ะพี่น้อง นี่ ทะเลทะเลทะเล สิข้ามสะพานค่ะพี่น้องข้ามสะพาน แม่น้ำทะเล อันนี้ก็คือโรงแรมค่ะพี่น้องค่ะ โรงแรมอยู่ริมน้ำมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะพี่น้อง อืม อันโรงแรมของของไอ เมืองสเตนนุงซุนค่ะพี่น้องค่ะ สเตนโบเดนสเตนโบเดนอืมเอา
Den
เอ่อ โรงแรมค่ะพี่น้องโรงแรมเอาพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาส้มน้ำกันมากันเนาะพี่น้องเนาะ มาต่างจังหวัดของประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศสู่พี่สู่น้องส้มพี่น้องฝนตกสองมือสามมือหิมะละลายเบิดแล้วดีใจคักพุ่นน่ะกองมันใหญ่ๆก็ยังบ่ทันได้เบิดปานใด อันใดกองใหญ่ก็บ่ทันได้เบิดคักเนาะพี่น้อง อันใดกองน้อยก็เบิดแล้ว อืม หิมะเบิดแล้วดีใจค่ะพี่น้องดีใจ สาธุอย่าตกลงมาอีกเด้อ <laughs> เข้าอุโมงค์สิข้ามสะพานค่ะพี่น้อง ข้ามสะพานใหญ่ ข้ามสะพานใหญ่สิข้ามไปเชิญค่ะพี่น้อง อันนี้คือทะเลค่ะพี่น้อง ทะเลน้ำ ข้ามสะพานใหญ่ค่ะพี่น้อง ไปเมืองเชิญ ค่ะพี่น้องค่ะ ข้ามสะพานแม่น้ำทะเลสูงค่ะพี่น้อง วันน่ะน้ำทะเลเห็นว่าพี่น้องกว้างใหญ่มหาศาลหลักพี่น้องค่ะ วันน่ะ เต็มไปด้วยมืดหมอกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเฮากับเบิ่งหนทางเนี่ยล่ะไปสักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้แม่น้ำน้ำทะเลก็ขึ้นค่ะพี่น้องเพราะว่าหิมะมันละลายเนาะหิมะละลายแล้วน้ำมันก็ไอไหลลงจากสูงลงหาต่ำก็หาไหลลงสู่น้ำทะเลน้ำทะเลก็หนุนสูงขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเขาเจ้ามีบ้านอันอันอยู่ใกล้น้ำใกล้ทะเลเขาเจ้าก็ต้องคอยระมัดระวังล่ะค่ะพี่น้อง มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นอันเกาะเป็นเกาะที่สวยงามแห่งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อผุนหมู่บ้านสวยงามอยู่ข้างบนสูงๆพุ่นค่ะพี่น้อง โอ้ มีเกวัตเติน อ่า อ๋อ พ่อใหญ่แล้วก็ว่าน้ำมันก็ขึ้นสูงขึ้นสูงอืม เร่งเร่งเข้ามาวัดเตินเอิบเอิบ ค่ะพี่น้อง ไปค่ะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ของบ้านเมืองเพิ่นของประเทศสวีเดนล่ะค่ะพี่น้องพุ่นน่ะหิมะ <laughs> หิมะมันหลายหลายที่ถ่ายรูปลงงามๆให้เบิ่งค่ะพี่น้องน้องสาวเพิ่นถ่ายรูปส่งให้เออ อันนี้มานี่มันก็กำลังละลายเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนั้นบ่กล้ามาหิมะหลายน้องว่าเอื้อยอย่าฟ้าวออกมาเถาะ หิมะมันหลายมันอันตราย อันเกาะขาวโพลนงามเลยเด้อค่ะพี่น้องแถวนี้นี่ นี่ก็ท่าลงไปท่าเรือค่ะพี่น้องเบิ่งกองโจโก้อยู่พุ่นบ่ทันเบิดอยู่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแน่กองหลายคักพุ่นน่ะมันบ่ทันเบิดมันหลายหลาย <laughs> มองเบิดก็เบิดเนาะค่ะเนาะอืม มองเหลือก็เหลือมองยั่งก็ยั่งค่ะพี่น้อง คันอันใดมันหลายมันก็บ่เบิดง่ายล่ะพี่น้องคันอันใดมันน้อยมันเบิดก็เบิดเร็วเนาะค่ะพี่น้องสำหรับอยู่ในเมืองที่ย่าจ๋าอยู่น่ะก็บ่ได้อัน บ่ได้อันอันหลายซ้ำหมองน้องอยู่นี่ดอกหมองน้องสาวอยู่นี่มันหลายค่ะพี่น้องค่ะ หลายคักอีหลีอาสิแวะเข้าไปร้านน้องสาวแล้วค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเบิ่งกองหิมะดูพี่น้องซ้ำกองเกลือสินเธาเอาโลดพุ่นน่ะ มันหลายหลายมันก็ มันก็บ่เบิดง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็เกตกองไว้คือกองดินนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วสิไปบ้านน้องสาวไปร้านน้องสาวค่ะพี่น้องบ่ได้ไปบ้านดอกไปร้านน้องสาวเพิ่นมีร้านเสริมสวยค่ะพี่น้อง ร้านตัดผม พุ่นน่ะพี่น้องหิมะ อืม นั่นค่ะพี่น้องมาร้านน้องสาว จ้ะพี่น้องนั่นสีแดงนั่นซื้อร้านน้องสาวค่ะพี่น้อง อืม Frisör Frisör salong
Frisör.
Frisör
Fri, fr, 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 fri, fri.
Frisör
Ja, så frisör.
Frisör Frisör Frisör
Frisör.
Frisör
Ja, just det.
เว้าให้มันถือพี่น้อง
Det var det rätt. Frisör.
Frisör <laughs> มันเป็นอันตัวลงท้ายมันตัวเป็นตัว R <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะ
Nej.
สำหรับคลิปนี้มาถึงที่เป้าหมายแล้วค่ะพี่น้องก็ขอตัวลงกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ